มะยงชิดของรุ่นแรกนะคะที่ออกช่อแล้วก็ติดลูกอยู่ในต้นพันธุ์เลยนะคะ ที่เราจำหน่ายที่สวนนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ต้นกิ่งพันธุ์แบบต้นใหญ่แบบนี้นะคะ สามารถมาซื้อได้ที่สวนเลยนะคะต้นนี้นะคะความสูงเขาก็2 เมตรกว่าเลย แล้วก็มีต้นด้านหลังเกือบ3 เมตรเลยทีเดียวนะคะต้นนี้ก็กำลังออกดอกอยู่ที่ต้นด้วยค่ะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ เป็นรุ่นที่2อันนู้นเป็นรุ่นที่1ก็คือติดผลในต้นแล้ว คือต้นเนี้ยคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะได้ต้นไปปลูกก็จะได้สายพันธุ์แท้จากที่สวนด้วย ต้นนี้เป็นต้นมะยงชิดทูลเกล้าของนครนายกแท้เลยค่ะสวนเรานะคะก็กำลังที่จะ รอคอยนะคะ รอคอยว่าทั้งสวนน่าจะติดลูกเยอะไหม เพราะว่าตอนนี้เขาออกดอกเต็มสวนไปหมดเลยค่ะ ก็น่าดีใจนะคะ แล้วก็วันนี้รอดปลอดภัยจากฝนด้วยนะคะ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ หลายพื้นที่อาจจะฝนตกแล้วก็ทำให้ดอกมีปัญหาได้ แต่ว่าที่สวนเนี่ยโชคดีมาก ต้นกิ่งพันธุ์ก็รอดปลอดภัยเหมือนกันค่ะ ไม่โดนฝนนะคะ สำหรับลำต้นใช่ไหมคะ ลำต้นก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่เป็นต้นทาบกิ่งนะคะ ต้นทาบกิ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือลูกค้าก็จะได้ต้นที่ใหญ่ไปเลย แล้วก็ช่วงนี้มาก็จะเห็นดอกนะคะ ต้นนี้ต้องเป็นรถใหญ่เหมือนกันนะคะ รถปิกอัพอย่างเงี้ยค่ะ ขนไปได้เลย ตั้งไปแบบนี้นะคะ ดอกจะไม่โรยไป แล้วก็ ลูกก็จะยังมีอยู่ที่ต้นด้วย ออกดอกแล้วก็มีลูกหลายต้นเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็สูงมากๆเลย นี่ค่ะ ดอกเต็มต้นเลยต้นนี้ ทรงพุ่มสวยมาก แล้วก็มีดอกเต็มต้นเลย ลูกค้าที่ชอบต้นใหญ่ๆแบบไซส์พรีเมียมแบบนี้นะคะ ต้นพรีเมียมมากๆ ก็คือปลูกแล้วมันได้ผลผลิตเร็วอะค่ะ มันสูงเลย อย่างเงี้ยเราใช้เวลาปลูกค่อนข้างนานเลยนะคะ 5 ปีขึ้นนะคะ กว่าจะได้แบบนี้ ถ้าซื้อเวลาให้ซื้อต้นใหญ่แบบนี้ไปปลูกดีกว่านะคะ แล้วก็คุ้มด้วย แล้วก็ไม่ต้องรอนานนะคะ ก็ได้ต้นใหญ่ไปปลูกเลย ให้ร่มเงาเร็วด้วยนะคะ เนี่ยที่สวนมันก็จะมีหลายขนาดหลายราคา ช่วงนี้ก็จะมีต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่แบบนี้หลายหลายแบบเลย นี่ต้นนี้ก็สวยค่ะสำหรับรถเก๋งรถยนต์ก็ซื้อแบบนี้ไปปลูกก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกเต็มต้นสวยไปหมดเลยค่ะ นี่โอ้ มาก่อนได้เลือกก่อนได้ต้นออกดอกไปปลูก ส่วนไซส์มินิไซส์เล็กๆ ต้นในเข่งมีหมดเลยค่ะช่วงนี้ นี่นะคะไซส์เล็กไซส์เล็กก็มี ดอกเต็มต้นเหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็เพิ่งรดน้ำไปนะคะ นี่ โอ้มีแต่ต้นมีดอกทั้งนั้นเลยเนี่ย ถ้าใครมาเหมาไปก็คุ้มนะคะมีลูกค้าเหมาไปเยอะเหมือนกันวันก่อนนะคะ ก็ ทยอยทำทยอยขายเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ มะยงชิดถ้าเราใส่ใจดูแลดีๆทำร่มเงานะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารแปลกๆ ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ยเขาก็เจริญเติบโตได้ดี ก็คือบางท่านปลูกแล้วแบบดีก็มาซื้อเพิ่มซื้อซ้ำบางท่านปลูกแล้วไม่ไปถึงความฝันก็หมายความว่าการดูแลต้องใส่ใจเป็นพิเศษยิ่งขึ้น ถ้าสมมุติว่ามันไม่ประสบความสำเร็จก็ให้ลองปลูกใหม่ค่ะ ถ้าเราลองปลูกใหม่แล้วอะเราจะรู้ว่าเรามีประสบการณ์ในการปลูกมะยงชิดมากขึ้น อย่างที่สวนเนี่ยเราเคยผ่านจุดที่ ไม่สำเร็จมาเหมือนกันนะคะ แต่เราอะก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ เราปลูกเรื่อยๆ เราปลูกจนชนะ เนี่ยที่สวนน่ะอยากให้ดูว่า ออกดอกเต็มไปหมดเลย ในสวนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในสวนแบบอลังการมากมีดอกเลย ลองดูในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าสนใจกิ่งพันธุ์นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยมาซื้อได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมค่ะ กิ่งพันธุ์สวยมากเลยค่ะตอนนี้